ไม่ค่อยมีข่าวว่าโบว์-อาเล็กงอนกันเลย
มันมันง้อทัน
ง้อก่อนที่จะออก
ง้อก็ง้อก่อนออกข่าว กำลังจะแบบโอ๊ย อัลฟอลโล่ดีกว่าอ่ะดีกันละ
มี unfollow ด้วยเหรอ
ว่าจะแบบโพสจะโพสหน่อยละเออดีกันก่อน มันเป็นเรื่องความรักแหละพี่มันถึงจุดที่แบบ ไม่อยาก follow เท่าเรา
ส่วนส่วนใหญ่จะง้อก่อน
อ่าตึ๊บอ่ะดีกันก่อนเออ
อันนี้แสดง
เรื่องจริง
มันมันจบภายในกี่นาที
เจ๊เขาด่าหนู จริงๆก็วันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้นเพราะว่า เวลาถ้าสมมุติว่า ใครก็ตามที่ผิดอ่ะผู้หญิงนะต้องไปนั่งคิดก่อนนะพี่ว่า โอเคเราต้อง control อารมณ์ตัวเองเราต้องใจเย็นลงนะเราต้องแบบณตอนนี้เขาจะเข้าใกล้เราไม่ได้นะอะไรเงี้ยอย่าอย่าเพิ่งมายุ่งนะอย่าเพิ่งโทรมาไม่อยากได้ยินเสียงอะไรเงี้ยก็พอเคลียร์ตัวเองเสร็จก็ค่อยกลับมาคุยกันดีๆถ้า ผู้หญิงอ่ะจริงๆอ่ะมันก็มีทุกบางครั้งแหละที่มันผิดใช่ปะแต่มันจะไม่ยอม ผู้หญิงมา เธอต้องขอโทษเราก่อน อะไรอย่างนี้จะเป็นอย่างนั้นแต่สุดท้ายก็คือ ตั้งสติใจเย็นทั้งคู่ก่อนแล้วค่อยมาคุยกันอุ้ยนี่ก็จะรีบจังเลยถ้าถ้าแบบว่าจริงๆสามสิบต้นๆก็สวยขึ้นเยอะหลายคนนะสวยสะพรั่ง แต่ไม่ใช่หนู หนูสวยตลอดเวลาอยู่แล้ว